สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับใน krukosit chanel แห่งความรู้ที่มี krukosit ครับ เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ วันนี้ krukosit ก็ มีนะครับความรู้ ที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ เชื่อว่านักเรียนหลายๆคนนะครับ ต้องไปทบทวนเนาะต้องไปทบทวนให้แม่นยำ นะครับ อันนี้ก็คือกฎหมายอาญานะครับ กฎหมายอาญานะครับ วันนี้ครูก็จะพูดถึงว่า กฎหมายอาญานั้นลักษณะเป็นยังไงนะครับ ความผิดมีอะไรบ้างมีโทษอะไร นะครับ ลักษณะความผิดทางอาญา นะครับ เป็นยังไงนะครับ เรามาดูกัน ลักษณะสำคัญของกฎหมายอาญาก็คือ 1ครับเป็นกฎหมายมหาชนนะครับ2ครับตีความอย่างเคร่งครัดนะครับจะใช้กฎหมายอื่นมาเทียบเคียงกฎหมายอาญาไม่ได้นะครับ3ครับไม่มีผลย้อนหลังยกเว้นเป็นประโยชน์แก่จำเลยนะครับ3ครับ ไม่มีความผิดไม่มีโทษหากไม่มีกฎหมายระบุไว้ นะครับเหมือนที่ krukosit บอกเมื่อกี้คือไม่มีกฎหมายรองรับคือไม่มีความผิดนะครับ ความผิดทางอาญานะครับ แบ่งจริงๆแบ่งได้ประมาณ3ประเภทนะครับ1นะครับความผิดที่ยอมความได้ ก็คือพูดง่ายคือหยวนๆกันไปเช่น หมิ่นประมาท นะลูกขโมยเงินพ่อแม่อะไรเงี้ยฮะ ยอมความกันได้นะฮะ อันที่สองครับยอมความไม่ได้หรือเป็น ความผิดต่อแผ่นดินเป็นคดีอุกฉกรรจ์ แม้นเจ้าทุกข์จะไม่เอาเรื่องและแต่ว่า ตำรวจหรือแผ่นดินเนี่ย นะก็ต้องเอาเรื่องกับคนที่กระทำความผิด อยู่นะครับ เช่นฆ่าคนตาย หลบหนีทหารปลอมแปลงเอกสารนะครับอันพวกเรื่องพวกนี้คือ มีผู้เสียหายนะครับ อันที่3นะครับคือความผิดลหุโทษความผิดเล็กๆน้อยๆนะ หรือ ถ้าเกิดว่าเทียบจาก อัตราโทษก็คือปรับไม่เกิน 10,000 บาท นะครับแล้วก็จำคุกไม่เกิน1เดือนหรือทั้งจำทั้งปรับ นะจัดเป็นความผิดยอมความไม่ได้ นะเช่น พวก อนาจารนะครับในที่สาธารณะ แอบฉีกป้ายโฆษณานะครับประมาณนั้น นะครับ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการ ทำความผิดนะครับได้แก่ อันแรกเลยครับคิด 2 ตกลงใจ2ขั้นตอนแรกนี้ ยังไม่มีความผิดนะครับ นอกจากคิดและตกลงปรงใจแล้วมีขั้นเตรียมการ จริงๆแล้วก็ยังถือว่าไม่มีความผิด ยกเว้น บางกรณีนะครับเช่น เตรียมก่อกบฏ นะครับหรือลอบวางเพลิงอันนี้มีความผิดเลย นะครับ ลงมือกระทำ และ ขั้นกระทำสำเร็จ นะครับ พูดง่ายคือบางกรณีคือ มีความผิดตั้งแต่ เตรียมอุปกรณ์เลยนะครับ การกระทำในคดีอาญา นะครับเขาจะมองถึงเจตนานะครับ มี อยู่3อย่างนะครับ ก็คือกระทำโดยเจตนานะครับ รู้ได้ไงล่ะว่ากระทำโดยเจตนาตั้งใจทำ รู้ว่าทำมีจุดประสงค์แน่นอน ว่า จะเกิดผลแบบนี้เช่น เอามีดมาไล่ฟันชาวบ้าน แน่นอนครับหวังผลให้มีดฟันปุ๊บ ชาวบ้านคนนั้นต้องตาย นะครับ อันที่สองครับ กระทำโดยไม่เจตนาคือไม่รู้ตัว นะว่าทำอะไร แต่ไม่คิดว่าจะทำอย่างนี้ นะครับ เช่น คิดว่า จะนะไปหาเพื่อน นะมี เขาเรียกว่าอะไรฮะมีข้อมีอะไรจะเคลียร์กับเพื่อนนิดนึง นะครับพูดไม่เข้าหูกัน ก็เลย ต่อยกันซะงั้น ต่อยกันเสร็จ ต่อยไปไม่กี่ที คิดว่าจะไม่ตายเผอิญตาย นะครับเขาเรียกว่ากระทำโดยไม่เจตนา นะครับ3ครับคือกระทำโดยประมาท นะโดยปราศจากความระมัดระวัง เห็นได้ชัดเลยครับจากข่าว นะ ก็คือเรื่องของการขับรถ นะ ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตนะครับขับรถไป เราคงจะไม่คาดคิดเนาะ นะว่าจะมีคนนะมา ยืนอยู่นะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอะไรบาดหมางกับคนที่ยืนอยู่ นะข้างถนนนะครับ อ่ะ เรื่องของ โทษนะครับเรื่องของโทษในคดีอาญาอันนี้คุณครูเคยพูดไปแล้วในคลิป ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งมี5สถานครูได้อธิบายไว้แล้วนะครับมีสูงสุดคือประหารชีวิตนะครับ ต่อมาคือจำคุกกักขังริบทรัพย์ ริบทรัพย์นี่ คือ อาจจะพูดถึงการริบของกลางก็ได้ นะ แล้วก็อันสุดท้ายคือปรับนี่คือ นะ น้อยสุดแล้วนะครับ ผู้กระทำความผิดในอาญามีอะไรบ้างมีอยู่3อย่างครับ ผู้กระทำความผิดในคดีอาญาเนี่ยครับ อันแรกเลย ที่ต้องดูคือ ตัวการ นะเป็นคนลงมือทำแน่ๆนะ2ผู้ใช้ นะครับ เป็นผู้ใช้หรือ ให้กระทำความผิดหากสำเร็จนะครับจะรับโทษเท่ากับ ตัวการแต่ถ้าไม่สำเร็จคือ1ใน3ของตัวการนะครับ ต่อไปนะครับจะพูดถึง ผู้สนับสนุน นะผู้สนับสนุน ทำความผิดนะครับรับโทษ2ใน3ของ ตัวการนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราเคย ได้ฟังก็คือเรื่องของ ผู้จ้างวานใช่ไหมฮะผู้จ้างวาน นะครับอยู่ในส่วนของผู้ใช้นะครับ นะ การรับโทษนะครับ การรับโทษ เน้นย้ำอีกทีการรับโทษนะครับไม่มีความผิดนะครับไม่ต้องรับโทษ นะ เป็นการป้องกันตัวเองโดยชอบด้วยกฎหมาย นะเช่นที่เคย เกิดกรณีมานะครับก็คือ มีเรื่องบาดหมางกับเพื่อนแล้วไป แล้วไอ้เพื่อนคนนั้นไปล้อมบ้าน นะไปล้อมบ้าน เมื่อไปล้อมบ้านแล้ว ไอ้เจ้าของบ้านออกมานะครับ ใช้อาวุธทำร้ายนะครับอันนี้ นะครับถือว่าไม่มีความผิดนะครับไม่ต้องรับโทษเนาะมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษเช่น เด็กต่ำกว่า10ปีนะครับกระทำความผิด นะครับ หรือกระทำความผิดเพราะป้องกันตัวเห็นไหมครับ เราเห็นว่ามีภัยเราสามารถป้องกันตัวได้นะครับ ต่อไปครับ มีความผิดแต่ได้รับการลดโทษนะครับ อาจจะเคยได้ยินในข่าวหลายๆข่าวนะครับที่บอกว่า บันดาลโทสะ นะฮะเนี่ย นะจน หลายคนใช้คำว่า ชอบหงายการ์ดนี้ขึ้นมากันเลยทีเดียว นะครับ อ่ะ ความผิดนะครับความผิดทางอาญานะครับความผิดทางอาญาก็จะมีตั้งแต่ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ความผิดเกี่ยวกับร่างกายนะครับ ทรัพย์นะครับทรัพย์อันนี้ครูจะเน้นย้ำนะครับก็มีตั้งแต่ลักทรัพย์ ลักทรัพย์พูดง่ายครับขโมยของ วิ่งราวทรัพย์ฉกฉวยเอาไป นะครับชิงทรัพย์นะครับ ขโมยโดยใช้กำลังนะครับชิงทรัพย์นะครับ ปล้นทรัพย์นะครับร่วมกันขโมยตั้งแต่3คนขึ้นไป นะ ฉ้อโกงนะครับหลอกให้เชื่อนะเพื่อได้ทรัพย์นั้น ยักยอกทรัพย์เบียดบังเอาทรัพย์นั้นไป นะครับรีดเอาทรัพย์นะครับคือ ขู่ว่าจะเปิดเผยความลับอะไรต่างๆหรือเรียกว่าแบล็กเมล์นั่นเอง นะ กรรโชกทรัพย์นะครับ ข่มขู่ขืนใจนะครับ เพื่อให้ได้ทรัพย์นั้นมานะครับอันสุดท้ายหัวข้อสุดท้ายแล้ว นะครับของ เกี่ยวกับ กฎหมายอาญานะครับก็คือเรื่องของ กระบวนการยุติธรรม แรกสุดของ กระบวนการยุติธรรมต้อง นะครับแยกว่าพิจารณาว่าเป็น คดีไหนเป็นคดีแพ่งหรือเปล่าหรือเป็นคดีอาญาเนาะ อันที่สองนะครับเราต้องรู้จักนะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับคดีอาญานะครับไม่ว่าจะเป็น ตำรวจนะครับตำรวจเนี่ยหมายถึงเจ้าพนักงาน สอบสวนหรือ สืบสวนนะครับสืบสวนนะแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับสอบสวน รวบรวมหลักฐานพยานในการกระทำความผิด นะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับ นะ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เจ้าหน้าที่ คุมประพฤตินะครับ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับคดีแพ่งก็เช่น เจ้าพนักงานบังคับคดี เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ อันนี้ ให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ ขั้นสุดท้ายคือทนายความของแผ่นดินนะครับ ทนายความของแผ่นดินในที่นี้ก็คือ อัยการนะครับ เป็นทนายความของแผ่นดิน นะครับ ฝากไว้นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่า จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ไม่มากก็น้อย นะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ